การจัดประสบการณ์ระดับประถมวัย ชั้นอนุบาลปีที่สอง ครูประจำวิชา นางสาวดาวเรือง สิทธิเสนา ว่าที่ร้อยเอกนพรัตน์ พรหมณี ผู้อำนวยการโรงเรียน อาจารย์ละออง พรหมณี ผู้จัดการโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านฟ้าใส สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จังหวัดสุราษฎร์ธานี
บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชั่วโมงต่อไปนี้เป็นรายวิชาภาษาไทย การอ่านและการเขียน หน่วยที่ สิบสาม ฉันรักประเทศไทย เรื่องการอ่านแจกลูก การสะกดคำ และฝึกเขียนพยัญชนะ ขอไข่ ชอช้าง ที่ผสมกับสระเดี่ยว กิจกรรม ฝึกอ่านแจกลูกและสะกดคำ พยัญชนะขอไข่ ชอช้าง ผสมกับสระเดี่ยว ฝึกเขียนพยัญชนะขอไข่ ชอช้าง ที่ผสมกับสระเดี่ยว การฝึกการอ่าน ครูฝึกวิธีการอ่านคำภาษาไทยนะคะ โดยอ่านจากการแจกลูกและสะกดคำ ครูอ่านนำนะคะ ให้นักเรียนอ่านตาม จากนั้นให้นักเรียนอ่านเองค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแมงมุมอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ทายกันด้วยนะคะ ปริศนาคำทายวันนี้นะคะ จะเกี่ยวกับพยัญชนะที่มีหัวขมวดตัวผอมค่ะ พยัญชนะที่มีหัวขมวดตัวผอมนะคะเด็กๆ เราไปฟังปริศนาคำทายกันเลยนะคะ ฉันคืออะไร ฟองใหญ่จริงหนา คุณแม่นำมาทำอาหารเอ้ย มาฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ฉันคืออะไร ฟองใหญ่จริงหนา คุณแม่นำมาทำอาหารเอ้ย เด็กๆลองคิดตามไปดูนะคะ ติ๊กตัก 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 เด็กๆตอบถูกไหมเอ่ย ไปฟังเฉลยกันเลยค่ะ พยัญชนะตัวนี้ก็คือ พยัญชนะขอไข่นั่นเอง ขอไข่ฟองใหญ่ใช้ทำอาหาร ของคาวของหวาน น่ารับประทานเอ่ย ไข่ก็มีประโยชน์นะคะ หลายๆอย่างนำมาทำเป็นของคาวนะคะ ของคาวก็คือเด็กๆชอบมากเลยค่ะเมนูนี้ อะไรคะ ไข่ดาว ไข่เจียว อะไรอีกคะ ใช่แล้วค่ะ ไข่ต้ม ไข่พะโล้ต่างๆ มากมากมายเลยนะคะ เมนูเกี่ยวกับไข่ ต่อไปนำมาทำเป็นของคาวหรือว่าพวกขนมหวานนะคะ อย่างเช่นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ โรตี ทองหยิบทองหยอดฝอยทองต่างๆนะคะ พวกนี้ทำมาจากไข่ทั้งนั้นเลยค่ะ เด็กๆคะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพยัญชนะขอไข่นะคะ การแจกลูกและสะกดคำพยัญชนะขอไข่ผสมกับสระเดี่ยวนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆ คะ เราก็ได้เรียนรู้จากพยัญชนะขอไข่กันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกการแจกลูกและการสะกดคำพยัญชนะขอไข่ผสมกับสระเดียวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คำว่าขะ การแจกลูก มาจากขอไข่ ผสมกับสระอะ การสะกดคำ ขอ อะ ขะ คำว่าขา การแจกลูก มาจาก ขอไข่ผสมกับสระอา การสะกดคำ ขอ อา ขา คำว่าขิ การแจกลูกมาจาก ขอไข่ผสมกับสระอิ การสะกดคำ ขอ อิ ขิ คำว่าขี การแจกลูก มาจาก ขอไข่ผสมกับสระอี การสะกดคำ ขอ อี ขี คำว่าขึ การแจกลูก มาจาก ขอไข่ผสมกับสระอึ การสะกดคำ ขอ อึ ขึ คำว่าขือ การแจกลูก มาจาก ขอไข่ผสมกับสระอือ การสะกดคำ ขอ อือ ขือ คำว่าขุ การแจกลูก มาจาก ขอไข่ผสมกับสระอุ การสะกดคำ ขอ อุ ขุ คำว่าขู การแจกลูก มาจาก ขอไข่ผสมกับสระอู การสะกดคำ ขอ อู ขู เด็กๆ คะ เรามาฟังปริศนาคำทายนะคะของ พยัญชนะหัวขมวดตัวพร้อม ตัวที่สองกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ตัวฉันคือใคร ตัวใหญ่งาขาว มีงวงยาวๆ เอาไว้ลากซุง เด็กๆลองทายดูนะคะว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร ติ๊กตอก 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 เด็กๆตอบถูกไหมเอ่ย ไปฟังเฉลยกันเลยค่ะ พยัญชนะชอช้างนั่นเอง ชอช้างแข็งแรง นะคะชอช้างงวงยาวนะคะงาขาวหูใหญ่นำมาเลี้ยงไว้ใช้ลากซุงเอ้ยช้างมีความแข็งแรงไหมคะ แข็งแรงตัวโตไหมเอ่ย ตัวโตนั่นเองนะคะคนก็เลยเลี้ยงช้างไว้เพื่อที่จะลากซุงนั่นเองค่ะซุงหรือว่าท่อนไม้ที่มีลักษณะใหญ่มากๆเลยนะคะเท่ากับคนโอบเลยนะคะเท่ากับคนโอบเลยแสดงว่าต้นไม้มันต้นใหญ่มากๆเลยนะคะมนุษย์เรานะคะ จะใช้ ช้างในการลากซุงนั่นเองสมัยนี้นะคะเราก็ใช้เครื่องจักรในการ ลากขนกิ่งไม้แล้วนะคะลากขนพวกท่อนไม้ใหญ่ๆได้แล้วนะคะ เอาละค่ะเด็กๆช้างมีงวงงวงนะคะงวงของช้างจะเป็นไงเอ่ยยาวนะคะ งวงของช้างเนี่ยหน้าที่ก็คือมีไว้หยิบจับสิ่งของนะคะนำเข้าปากนะคะช้างจะชอบกินกล้วยแล้วก็อ้อยเป็นอาหารค่ะส่วนงาของเขานะคะมีไว้ป้องกันนะคะไม่ให้ศัตรูมาทำร้ายนะคะงาของเขาก็คือมีสีขาวนั่นเองวันนี้เราจะมาเรียนรู้พยัญชนะชอช้างนะคะการเจกลูกและสะกดคำพยัญชพยัญชนะชอช้างผสมกับสระเดี่ยวนั่นเองถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เด็กๆคะเราก็รู้จักพยัญชนะชอช้างกันไปแล้วนะคะวันนี้เรามาฝึกการเจกลูกและสะกดคำพยัญชนะชอช้างผสมกับสระเดี่ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ คำว่าชะ การแจกลูก มาจากชอช้างผสมกับสระอะ การสะกดคำชออะ ชะ คำว่าชา การแจกลูกมาจากชอช้างผสมกับสระอาการสะกดคำชออา ชา คำว่าชิ การแจกลูก มาจากชอช้างผสมกับสระอิ การสะกดคำชออิ ชิ คำว่าชี การแจกลูกมาจากชอช้างผสมกับสระอี การสะกดคำชออี ชี คำว่าชึ การแจกลูกมาจากชอช้าง ผสมกับสระอึ การสะกดคำชออึ ชึ คำว่าชือ การแจกลูก มาจากชอช้างผสมกับสระอือ การสะกดคำ ชอ อือ ชือ คำว่าชุ การแจกลูก มาจากชอช้างผสมกับสระอุ การสะกดคำ ชอ อุ ชุ คำว่าชู การแจกลูก มาจากชอช้างผสมกับสระอู การสะกดคำ ชอ อู ชู เดี๋ยวเราไปเจอกันใน อี พี ที่สองนะคะ หน่วยที่สิบสาม ฉันรักประเทศไทยค่ะ